ปักธงชัย ในสมรภูมินรกเขาค้อตอนที่หนึ่ง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองกำลังทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้เคลื่อนกำลังพลจำนวนหกกองร้อยเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ ตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึก ในพื้นที่รอยต่อของสามจังหวัดได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดเลย ภารกิจหลักที่กองกำลังทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือในครั้งนั้นคือ คุ้มกันการสร้างทางของชพันสี่ จากบ้านเขาค้อสู่บ้านทุ่งสะเดาะพง และบ้านเขาค้อสู่บ้านทุ่งสมอบ้านแคมสน อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และสกัดกั้นไม่ให้ผกคขนเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่บ้านเขาค้อ บ้านเขกใหญ่บ้านวังยาง อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งภารกิจที่ได้รับมอบหมายในครั้งนั้น เบื้องต้น ส่วนกำลังรบชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ได้จัดตั้งส่วนแยกที่สิบสามขึ้นที่บริเวณเขาค้อ เพื่อควบคุมการวิบัติและบังคับบัญชาหกกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เข้าร่วมปฏิบัติการ ซึ่งการเคลื่อนกำลังทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เข้าไปในพื้นที่เขาค้อหกกองร้อยแรกได้แก่ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ดนามเรียกขานว่าพระเอกาทศรส กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปดนามเรียกขานว่าพรานดง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าศูนย์นามเรียกขานว่าพรานธมิน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์นามเรียกขานว่าพานุมาตร กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่หนึ่ง นามเรียกขานว่าจอมคาถา กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่ง นามเรียกขานว่า สิงห์ดำ ซึ่งภารกิจในครั้งนั้นชคห้าหนึ่งสามส่วนแยกที่สิบสามได้รับคำสั่งให้ขึ้นยุทธการกับพตทหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด และต่อมาวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ได้ส่งกำลังเพิ่มเติมเข้าไปอีกจำนวนสามกองร้อย คือกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าศูนย์เก้าแผ่นดินทอง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งศูนย์สิงห์พยอง และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าเจ็ดพึ่งหลวง แต่สถานการณ์ในขณะนั้นไม่ดีขึ้น ฝ่ายเราถูกผคโจมตีอย่างหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จึงมีการสับเปลี่ยนกำลังพลและเพิ่มเติมกำลังพลเข้าไปอีก ได้แก่ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า ผีกองกอย กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าสี่ ค้างคาวพิฆาต กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึก กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสองศูนย์ อินทรีเหล็ก กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกศูนย์ สิงห์ขาว กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกหนึ่ง ลูกภูหลวง กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกสอง จงอางดอย กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าหนึ่ง พยัคฆราช กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกสาม สายพานเหล็ก กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกสี่ พลานพเนจร กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสี่เก้า มาตุภูมิ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าสอง เห่าดง กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าสาม เจดีชัย กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าแปด อินทรีเหิน กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งสอง พระการ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าหก ฉลามขาว และฐานยิงสนับสนุนอีกจำนวน สี่ ฐานยิง และมีฐานยิงสนับสนุนอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย อีกจำนวน สิบสอง ฐานได้แก่ ฐานพรหมพิราม
จะปิดทอง
ฐานนวรัตน์
องค์พระ
ฐานบ้านแยง ฐานจงอาง
ไม่ท้อถอย
ฐานโคนสมอ
คอยสร้าง
ฐานชินราช
ควร
ฐานนเรศวร ฐานเชียงคำ
ไม่เรรวน
ฐานกะเหว่า
ว้าผวัง
ฐานเราสู้
กังขา
ฐานคชสี ฐานเชียงแสน
ไม่ น้อย
ซึ่งฐานยิงสนับสนุนทั้ง สิบสอง ฐานนั้นมีความสำคัญต่อสภาพความเป็นอยู่ของฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเป็นอย่างมาก ส่วนจะมากขนาดไหนนั้นท่านผู้ฟังต้องติดตามเข้าไปในเนื้อหาและเหตุการณ์อย่าได้กระพริบตาเด็ดขาด เพราะช่วงเวลาดังกล่าวมีการยิงต่อสู้กันระหว่างกองกำลังฐานพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยกับผกคครั้งแล้วครั้งเล่า และผลจากการยิงปะทะกันมีฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย พลีชีพบนแผ่นดินเขาค้อจำนวนหลายสิบนาย และได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพอีกเป็นจำนวนมาก ส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินเขาค้อจะเป็นไปอย่างไรนั้นได้โปรดติดตามในตอนที่สอง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ท่านผู้บังคับบัญชาและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอดีตฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยทุกท่าน นี่เป็นเพียงการเกริ่นนำถึงที่มาที่ไป ในการเข้าร่วมในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกของชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยเท่านั้น ผมยังไม่ได้พาท่านเข้าไปในเนื้อหาเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น เพราะผม ไม่อยากให้ท่านเสียอรรถรสในการฟัง ผมอยากทำเนื้อหาที่ต่อเนื่องและสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น การทำคลิปเสียงปักธงชัยในสมรภูมินรกเขาค้อในครั้งนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจุดหนึ่งจุดใดที่ไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ผมนนท์นาวินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย สำหรับท่านผู้ฟังฟังแล้วถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วย และอย่าลืมนะครับท่าน อย่าลืมชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม